สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี หนึ่งศูนย์ห้าแปด กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ อี พี หนึ่งศูนย์ห้าแปด เช้าวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หมายเลขที่หนึ่งค่ะพี่จ๋าเป็นพระคงองค์ใหญ่มาในเลี่ยมค่ะ พระคงนะคะพี่จ๋าเลี่ยมเก่าเลี่ยมไว้เลี่ยมใช้งานค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเป็นพระคงค่ะ หมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่ องค์ใหญ่ค่ะพี่จ๋าวัดขนาดนะคะพี่จ๋าแม่บ้านวัดขนาดให้ชมค่ะ ประมาณสองนิ้วกว่านะคะพี่เกือบครึ่งค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าพระคงหมายเลขหนึ่งค่ะ แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สองค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อเภานะคะพี่จ๋าวัดหัวบึงสองสี่เจ็ดเจ็ดสิงห์บุรีค่ะ หลวงพ่อเภาวัดหัวบึงค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อเภาวัดหัวบึงนะคะพี่จ๋าพศลึกสองสี่เจ็ดเจ็ดจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันนะคะพี่ หลวงพ่อเภาห่วงเชื่อมนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สามนะคะพี่ เบอร์สามค่ะพี่จ๋า สามเป็นเหรียญ เอ่อ เหรียญพระพรหมค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะ เหรียญพระพรหมหมายเลขสามค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า เหรียญพระพรหมค่ะ มีร่องรอยการจานค่ะพี่จ๋า ห่วงเชื่อมนะคะพี่พระพรหมค่ะ เหรียญพระพรหมหมายเลขสามค่ะพี่จ๋าด้านหน้ามีรอยจานค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋าพระพรหมนะคะพี่แบ่งปันที่แปดร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงค่ะพี่จ๋าเป็นพิมพ์สองหน้าเลี่ยมมาแบบนี้ค่ะ ปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงค่ะ ปิดตาพิมพ์สองหน้ามาในเลี่ยมค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อทับวัดอนงค่ะ เนื้อเก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่สี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่หกร้อยบาทค่ะหมายเลขห้าเป็นเหรียญสมเด็จพระสังฆราชแพรค่ะพี่จ๋า สองสี่หกสี่นะคะพี่เหรียญสมเด็จพระสังฆราชแพรค่ะ สองสี่หกสี่เก่าสวยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันนะคะพี่นี่ค่ะเก่าสวยค่ะพี่จ๋าหูเชื่อมแบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยบาทหมายเลขที่ห้าค่ะ หมายเลขหกเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะพี่จ๋าพ่อเพชรเกาะพะงันค่ะ หลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันนะคะพี่จ๋าเหรียญเสมาหลวงพ่อเพชร เก่าสภาพใช้เลยนะคะพี่ หลวงพ่อเพชรนะคะพี่จ๋าวัดอัมพวันค่ะ หมายเลขที่หกนะคะพี่ หลวงพ่อเพชรค่ะพี่จ๋าแบ่งปันนะคะพี่หมายเลขหกค่ะแปดร้อยบาทค่ะหมายเลขเจ็ดเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านวัดพระโคะค่ะพี่จ๋าด้านหลังเป็นสถูปค่ะพี่เนื้อว่านนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดเนื้อว่านวัดพระโคะค่ะ เก่าสวยหมายเลขเจ็ดนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลขที่เจ็ดปู่ทวดเนื้อว่านวัดพระโคะค่ะแบ่งปันพี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าเบอร์เจ็ดแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขแปดเป็นพระสมเด็จจิตรลดาค่ะพี่จ๋ามาแบบนี้เลยค่ะ สมเด็จจิตรลดาหมายเลขแปดค่ะ คราบความเก่ามาเต็มค่ะพี่จ๋า สมเด็จจิตรลดานะคะพี่หมายเลขแปดค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋าเบอร์แปดนะคะพี่แบ่งปันอยู่เจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขเก้าเป็นเหรียญหล่อค่ะพี่จ๋า เหรียญหล่อพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดนางสาวค่ะ เนื้อเก่านะคะพี่จ๋ารอพระปิดตาค่ะพี่ เป็นเนื้อทองผสมค่ะ หมายเลขที่เก้านะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่เหรียญหล่อพระปิดตาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะเบอร์เก้านะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่เอ่อหกร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะพี่จ๋าพ่อฉุยสองสี่หกห้าค่ะ หลวงพ่อฉุยเก่าสวยสภาพผ่านการใช้งานค่ะ ห่วงเชื่อมหูเชื่อมนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ หลวงพ่อฉุยเก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะหมายเลขที่สิบนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะพี่ ปู่เผือกพิมพ์สี่เหลี่ยมค่ะพี่จ๋าสภาพใช้นะคะ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขที่สิบเอ็ดค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะ แบ่งปันอยู่ที่เอ่อเจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบสองเป็นปิดตาถักเชือกนะคะพี่จ๋าด้านในเป็นโลหะค่ะพี่พระปิดตาถักเชือกนะคะ ด้านในเป็นโลหะนะคะพี่ ถักเชือกลงรักค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะมาแบบเก่าๆนะคะพี่ พระปิดตาเนื้อด้านในเป็นโลหะค่ะ ถักเชือกหุ้มไว้เก่าๆเลยค่ะพี่ ลงรักถักเชือกแบ่งปันนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่สิบสองนะคะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะ สิบสองแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะ สิบสามเป็นปิดตาถักเชือกเช่นกันค่ะพี่จ๋า องค์นี้เป็นเนื้อผงนะคะพี่เบาๆค่ะ ถักเชือกไว้นะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อผงด้านในเป็นผงค่ะพี่เบาๆนะคะพี่จ๋า พระปิดตาถักเชือกค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋ามีร่องรอยการลงรักค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ปิดตาหมายเลขสิบสามค่ะ สิบสี่เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่รอดนะคะพี่จ๋า หลวงปู่รอดนะคะพี่ วัดบางน้ำวนค่ะ เนื้อทองผสมเก่าสวยค่ะ หมายเลขสิบสี่ค่ะพี่จ๋า เก่าสวยด้านหลังมีรอยจานค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะคะพี่จ๋า ด้านหลังมีร่องรอยการจานค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่หกร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบห้าเป็นเหรียญสมเด็จโคสาจารย์ค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะ สมเด็จโคสาจารย์หูเชื่อมนะคะพี่ หมายเลขสิบห้าเป็นเหรียญกลมเล็กค่ะพี่จ๋า เหรียญสมเด็จโคสาจารย์หมายเลขสิบห้าค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋า สมเด็จโคสาจารย์ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบหกเป็นพระปิดตาค่ะพี่จ๋าหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ ปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีมาในกล่องแบบนี้เลยค่ะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่จ๋าด้านหลังเป็นยันดวงค่ะ ฝังตะกรุดมาหนึ่งดอกค่ะพี่ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะหมายเลขสิบหกค่ะ มาในกล่องนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ หลวงปู่โต๊ะหลังยันดวงพร้อมกล่องค่ะพี่ มีร่องรอยการฝังตะกรุดมาหนึ่งดอกค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะจะปิดตาหลวงปู่โต๊ะหมายเลขสิบหกแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะสิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อเทศวัดโคกช้างค่ะพี่จ๋า หูเชื่อมนะคะพี่สองสี่แปดศูนย์ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเทศหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ หลวงพ่อเทศวัดโคกช้างนะคะพี่ สองสี่แปดศูนย์ค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเทศค่ะ แบ่งปันนะคะพี่หมายเลขสิบเจ็ดค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋า สิบเจ็ดแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะสิบแปดเป็นเหรียญนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสสองสี่เจ็ดศูนย์ค่ะพ่อกล่อมห่วงเชื่อมหูเชื่อมค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสนะคะพี่ สองสี่เจ็ดศูนย์นะคะพี่จ๋าเหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะพศลึกนะคะพี่จ๋าผ่านการใช้งานเก่าๆเลยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อกล่อมหมายเลขสิบแปดค่ะแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทค่ะสิบเก้าเป็นพระปิดตาค่ะพี่จ๋าสายวัดสะพานสูงค่ะ ปิดตาสายวัดสะพานสูงเก่าๆนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าปิดตานะคะพี่สายวัดสะพานสูงค่ะ ลักย่นล่อนเก่ามาแบบนี้เลยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่หมายเลขที่สิบเก้าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่หกร้อยบาทค่ะปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะยี่สิบเป็นพระสมเด็จค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบค่ะ สมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ยี่สิบค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยหกร้อยบาทนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะยี่สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋าสมเด็จหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ ได้มาแบบนี้นะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋า หมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะพระสมเด็จหกร้อยบาทค่ะยี่สิบสองเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่านะคะพี่คราบความเก่ามาแบบนี้ค่ะ องค์นี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋ายี่สิบสองแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะยี่สิบสามเป็นปู่ทวดเตารีดนะคะพี่เตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ เก่าสวยเลยนะคะพี่จ๋า เตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าปู่ทวดเตารีดค่ะ แบ่งปันอยู่ที่หมายเลขยี่สิบสามนะคะพี่จ๋าหกร้อยบาทค่ะยี่สิบสี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อจีนวัดท่าราชค่ะพี่ เก่าๆนะคะพี่จ๋า ปิดตาหลวงพ่อจีนวัดท่าราชค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อจีนวัดท่าราชหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะแบ่งปันหกร้อยบาทนะคะพี่ยี่สิบห้าเป็นเครื่องรางค่ะพี่เครื่องรางนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อ สังวัดนากันตมค่ะ เครื่องรางหลวงพ่อสังวัดนากันตมนะคะพี่ เก่าสวยเลยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อสั่งวัดนากันตมค่ะแบ่งปันอยู่ที่ พ่อสั่งแปดร้อยบาทเป็นเครื่องรางนะคะพี่หมายเลขที่ยี่สิบหกค่ะเป็นเอ่อเหรียญสแตมจตุคามนะคะพี่จ๋า เหรียญสแตมจตุคามมีรอยจานค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ เหรียญสแตมจตุคามนะคะพี่จ๋า วัดพุทธไทยสวรรค์ค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋าสแตมจตุคามค่ะมีรอยจานหมายเลขยี่สิบหกแบ่งปันเก้าร้อยบาทค่ะยี่สิบเจ็ดเป็นพระเปิมนะคะพี่จ๋า พระเปิมเนื้อดินเก่าๆหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ พระเปิมค่ะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ เก่าสวยแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะยี่สิบแปดเป็นเหรียญพระประหลัดศิลป์ค่ะพี่จ๋าพระประหลัดศิลป์วัดเอ่อวัดไซนะคะพี่ เหรียญพระประหลัดศิลป์วัดไซค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ สองสี่หกสองค่ะพี่จ๋าพระประหลัดศิลป์วัดไซค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่หมายเลขยี่สิบแปด เจ็ดร้อยบาทค่ะยี่สิบเก้านะคะพี่จ๋าเป็นหลวงปู่สุขค่ะพี่ ถักเชือกไว้ถักลวดไว้ค่ะพี่จ๋าแล้วก็เลี่ยมมาแบบนี้ค่ะ หลวงปู่สุขนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อค่ะ เลี่ยมไว้เก่าๆเลยค่ะพี่จ๋า ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่รบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ หลวงปู่สุขนะคะพี่จ๋าถักลวดพร้อมเลี่ยมเก่าๆแบ่งปันแปดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สามสิบค่ะพี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อเดิมค่ะพี่จ๋าด้านหลังติดเป็นเหรียญนะคะพี่ ล็อกเก็ตหลวงพ่อเดิมพร้อมเลี่ยมหลังติดเหรียญค่ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่จ๋า เป็นล็อกเก็ตเก่าๆค่ะพี่ นี่ค่ะด้านหลังมีเป็นเหรียญนะคะพี่จ๋าเหรียญรูปไข่ค่ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่จ๋า หมายเลขสามสิบนะคะพี่แบ่งปันแปดร้อยบาทค่ะสามสิบเอ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดเนื้อเงินลงยาค่ะ ปู่ทวดเม็ดแตงค่ะพี่จ๋าเป็นเนื้อเงินลงยาค่ะด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะ เก่าสวยหมายเลขสามสิบเอ็ดนะคะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะ แบ่งปันอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อเงินเก่าสวยหมายเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะสามสิบสองเป็นพระนางพญาค่ะพี่จ๋านางพญามาในเลี่ยมนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพระนางพญาหมายเลขสามสิบสองค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋ามีมวลสารมาโชว์ค่ะพี่ เก่าๆเลี่ยมรักษาเนื้อไว้แบบนี้ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขสามสิบสองแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าจัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี หนึ่งศูนย์ห้าแปด ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า